นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าธนาคารได้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ประสบภัยน้ำท่วมเพิ่มเติมโดยพักชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยนาน 3 เดือนสำหรับลูกค้าสินเชื่อทุกประเภทที่มีที่อยู่อาศัยที่ทำงานหรือสถานประกอบธุรกิจอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบและมีประกาศของทางราชการให้เป็นพื้นที่ประสบภัยรวมถึงลูกค้าที่พักชำระหนี้มาตรการอื่นๆของธนาคารอยู่แล้วและได้รับผลกระทบน้ำท่วมครั้งนี้สามารถขอเข้ามาตรการดังกล่าวนี้ได้โดยให้ติดต่อสาขาธนาคารออมสินที่มีบัญชีสินเชื่ออยู่ได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 หลังครบกำหนดผ่อนผันพักชำระหนี้ 3 เดือนแล้วให้ชำระเงินงวดตามสัญญาเดิมหากยังไม่สามารถชำระหนี้ต่อได้ขอให้ปรึกษากับเจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้หรือเข้ามาตรการอื่นที่ธนาคารมีอยู่ได้ซึ่งธนาคารได้มีการผ่อนปรนช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ต่างๆทั้งภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 กัญญาณัฐ พงษ์ธเนศภาคิน รายงาน